มาถึงแล้วนะนี่ วัดห้วยพุกดงเจริญพิจิตรนะครับเข้ามาเส้นตากฟ้า นครสวรรค์นะครับ สิงห์บุรีตากฟ้านครสวรรค์ทางดีนะครับจะมาช่วงช้าช่วงตากฟ้าหน่อยเพราะเป็นทางเลนเดียว
3 4 5 7 1 2 ทดสอบ 3 4 5 เช็คทดสอบ 3 4 5 6 7 8 9 ทดสอบ 3 4 5เช็คทดสอบ3 4 5 3 4 5 มอนิเตอร์ชัดครับ
โอ้น้องมาแล้วนุ่น ไม่ใช่ ใช่ปะ อ๋อไม่ใช่ไอ้ขวัญ ไอ้ขวัญ ทำไมมันถึงนี่หลังอ่ะมันน่าจะถึงก่อนผมนะ อ๋อมันนั่งในรถมันไล่อยู่ในรถ ไอ้ขวัญมันไล่อยู่ในรถ เดี๋ยวไปรอรับน้องกันครับตรงนู้นเดี๋ยวน้องเข้าไม่ถูกแต่ส่ง GPS ส่งสถานที่ให้พี่นุ้แล้ว
test ทดสอบ
เดี๋ยวไปรอกันนะวันนี้น้องรถบ้านเข้าต้องไปแบกทางให้น้องก่อนเดี๋ยวจะลำบาก
ทดสอบ 3 4 5
ครับวันนี้ก็ผู้รอดชีวิตมาก็จะมีพี่ติ๊ก
มอนิเตอร์ได้ครับใช้จริงได้ครับ
พี่น้ำแล้วก็พี่โย3 คน
สอบ 3 4 5
วันนี้ยังดีมี3คน
เช็คทดสอบ 3 4 5
วันไปกำแพงเพชร2 รอบเหงามาก
เช็คทดสอบ3 4 5
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปรับน้องกันครับโอ้นี่เจอแล้วครับ เจอแล้วครับเจอตัวจริงแล้วครับ
เช็ค
ใช่ไหมครับพระเอกนัทกิตดาใช่ไหมครับ
เช็คทดสอบ เช็คทดสอบ 3 4 5เช็คทดสอบ
เดี๋ยวน้องแนทมาก่อนเดี๋ยวไปรับพี่นุ๊กข้างนอก
ใกล้แล้ว
นี่นะ
ออกมาได้ไหม
เดี๋ยวไปรับน้องพี่นุ๊กก่อน
ดี
ครับอยู่หน้าวัดนู้นนะทุกคนเดี๋ยวไปรอ อันนี้วันนี้จะเป็นทีมของ พี่เจ๋งนะ ทีม
เช็คทดสอบ3 4
เขาเรียกอะไรนะ
หมดไหม
ชลินชลินเป็นจะลงพี่เจ๋งนะ รอพี่นุ๊กก่อนนี่จะมีคอนโดอยู่นะครับจอดรถไม่ได้ทุกคนจะจอดด้านข้างหมด <laughs> คอนโดเต็มไปหมดเลยโอ้วิวดีจัดอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน่อยนะ เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึง นี่ทุกคน แทมแทมแทมโอ้โหเข้านะเมื่อกี้เราไปอ้อมเข้าข้างหลังมาแล้วก็ต้องมายูเทิร์นเข้าตรงนี้โอ้โหที่ไหนได้มันเข้า2ชั้นมาตรงจากนี้อย่างเดียว
เอา
แล้วก็เข้านี่เลยนะครับแล้วก็ไปข้างเวที
ไม่ จะผมลบที่ตัวเครื่องไหม
นะ โอเคเดี๋ยวรอน้องกันครับตรงนี้นะเดี๋ยวน้องมาครับบันทึกคลิปต่อนะครับ เอาตอนที่หนึ่ง สาวๆหลบหน่อยจ้า เอาตีวง พี่ตีเอ็ดชิดซ้ายตีวงหน่อยครับ
เช็คเช็ค
มา
สวัสดี
โอเคอุ้ยเฮียระวังหลุม
ที่ ห้อง
โอ้ ระวังหลุมเด้อ มีหลุมเด้อคว่ำมาเด้อหลุม
เรียนเชิญพนักงานเลยครับ
โอเค
ไม่ยังไม่เสร็จเลยครับ
โอ้ยทุกคน ภาพเวียนหัวหน่อยนะขออภัยด้วย
เรียนเชิญเลยครับทุกคนเลยครับ
ครับ คือถ้าจะจอดก็ต้องขุนรถคนอื่นออกมานะเพราะว่ามีรถน้อง JM กับรถน้องตองอยู่
เพิ่ง 6 โมงกว่าง่วงแล้วเหรอ
จะไกลหน่อย
เช็คเช็คทดสอบเช็คทดสอบ
พอถอยมาถอยถอยถอย ถอย
เช็คทดสอบ
ได้ซ้ายจอดได้2 คัน
เช็ค one two
จอดได้2 คันสบาย
ทดสอบ
โอเค
พี่เจ๋งครับ ที่ NPE อ่ะ
โอเคครับโอเค
มันมีไมค์ชัวร์ปล่อยราคาถูกๆไหม
โอเค
เดี๋ยวเช็คราคาแล้วก็เดี๋ยวจัดให้ไมค์หนึ่งตัวครับ
ทุกคนเวียนหัวหน่อยนะ
ใช้ NPE ครับ
เช็ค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 
ตรงนี้เลย ซ้ายจอดคู่กันเลยซ้ายพี่ ซ้ายนู่น ได้พ้นพี่เชนเหลือ
พี่มีไมค์มาตัวหนึ่งต่อแทนไมค์ของไมค์ไปเลยนะครับเป็นชัวร์ ของบารมีพูนทรัพย์
อ๋อ อ๋อ โอเค ทันพอดี
เชทดสอบ
นะ
เช็ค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  สวัสดีครับ
ไปแล้ว
one two
เราไปสำรวจที่แล้วข้างหลังมันเป็นโกดนะครับรถมันเข้าไม่ได้
two
รถบ้านมันห่าง โอ้คนลุมพระเอก อ้าวโหทุกคนมืดก็ถ่ายกันเนาะไฟก็ไม่เปิดกัน เดี๋ยวเปิดไฟให้พระเอกก่อน
จริงจริงสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอก นี่มันก็มาแล้ว ก็พลาดเหมือนกันนะครับอ้อมมาเหมือนพี่โยเลย <laughs> น้องไลฟ์สดอยู่ไม่ได้ ดูคลิป โอเคเดี๋ยวเขาจัดการเองนะที่เหลือเราไปหน้าเวทีกันครับ ประมาณนี้นะตอนนี้ก็เวลาประมาณ1 ทุ่ม ทุกคนผมเตะขาตั้งกล้องบ่อยนะขออภัยด้วยเพราะว่าถือ2กล้องแล้วก็ เดินไปดูน้องเดินไปเดินมานะ
ชื่ ชื่อชื่อ ชื่อ
เดินไปดูน้องเดินไปเดินมา
อ๋อ
หน้าเวทีก็ประมาณนี้นะครับ
อ๋ออ๋อ ชื่อ
โอ้
ทดสอบทดสอบ3ชัวร์ตัวเก่า
มาแล้วจ้าพี่น้ำ
ชื่อ
แล้วไม่เหลือเจ้าภาพครับผม
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เจ้าภาพนั่งเสือนะครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you
หลับไป แล้ว หลับแล้ว
Happy birthday Happy birthday
หลับไปแล้ว หลับไปแล้วจ้า
คุณลุงดาอวยพรให้กับคุณพี่อิ๋วสักนิดหนึ่งนะครับผมนะครับ
อ้าว
คุณลุงศรีดาเชิญได้เลยครับ เอาไมค์ที่น้องเติ้ลได้เลยครับนนที่น้องเติ้ล
นี่
เดี๋ยวรอทางคณะเจ้าภาพจุดเทียนหน่อยนะครับผม
ครับนะวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันที่
มาอีกรอบนึงครับ วันนี้เป่าเค้กเจ้าภาพเป่าเค้กหน้าโรงลิเกครับผมโอ้โห
นะครับ ท่านเจ้าภาพมีความสุข
น่ารักมาก
เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับ ก็ขอให้ พอได้ล้ำพอได้เลิศพอได้ประเสริฐขอให้เป็นของท่านเจ้าภาพอย่าได้จนอย่าได้เจ็บ สำหรับพี่อิ๋วขอให้เจริญรุ่งเรืองมีความสุขแล้วก็เฮงเฮงรวยๆตลอดปีตลอดไปครับ
Happy birthday to you ค่ำคืนนี้ทีมงานบ้านบารมีต้องลาแล้วจ้า
โชคดีครับ
โอกาสหน้าฟ้าใหม่เราหน้าพบกันวันที
โอ้มีความสุขมากมากนะครับโอ้โห
่ 22 นะครับ โพประทับช้างอย่าลืมไปชมไปเชียร์กันนะครับ
หวานเจี๊ยบ
จังหวัดพิจิตร ค่ำคืนนี้ต้องลาแล้วจ้า
ขอบพระคุณคร
โอ้โหลงจังหวะแม่นด้วย
ับครับผม
<laughs> ขอบคุณครับ ลงจังหวะแม่นด้วยโอ้โห Happy birthday คนนึงก็หลับไปแล้วนะครับเรียบร้อยไปแล้ว นะครับเดี๋ยวรอคลิปดู Happy birthday หน้าช่องได้เลยนะครับเดี๋ยวลงให้ตอนเช้า นี่น่ารักมาก ว้าวก็แสดงกันเนี่ยน้องแนทก็ ถ่ายรูป FC อยู่นะส่วนคนอื่นเข้าไปแล้ว นะครับตรงนี้ โห เพื่อนไหมจ๊ะ โอเค นะครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดท่านเจ้าภาพด้วยนะเป่าเค้กไปแล้วพี่โยถ่ายคลิปเป่าเค้กแล้วน่ารักมาก เดี๋ยวจะลงคลิปเต็มในคลิปล้อหมุนนี่เลยนะครับ คลิปสั้นก็จะลงนี้ พี่โยก็ถอยรถออกมาแอบให้ทีมงานแล้วนะครับให้เขาจะได้ออกกันได้นะมันจะตรงนี้เลี้ยวซ้าย ออกหรือตรงออกมานี่เลยก็ได้ นะ ตรงออกมาเลยก็ได้จะง่ายนะเพราะว่าของ เก็บหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพี่โยไปเคลียร์ทางให้น้องก่อนแล้วนี่คือวิหารที่เราไป ตามถวายมือมาตอนเราไปโอ้ คนเต็มเลยร้านค้าเต็มเลยนะครับร้านค้าเก็บหมดแล้ว นะครับข้างในค่อนข้างแคบแล้วเวลาอยู่ข้างในเสาก็บังด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยเข้ามานี่ตอนมามันเข้ามันมีซุ้มวัดข้างหน้าแล้วเข้ามานี่อีกชั้นหนึ่ง ไม่ได้เข้านะไปเข้าด้านข้างเราคิดว่ามันอ้อมไปหลังเวทีได้เขาโบกไปที่ไหนได้ มันไปข้างหลังวัดไม่ได้มันเข้ามานี่ เดี๋ยวก็ต้อง นี่ครับไปอยู่เข้าเนี่ยที่ลิเกป้าลิเกเนี่ยเข้ามาเนี่ย โอ้โหว่าตรงนี้เป็นรถร้านค้าหมดเลยนะครับ สับสนกันนิดนึง ส่วนทางนี้ก็จะมีแต่ร้านค้าหมดเข้าไม่ได้นะถ้าผมเข้ามาตรงเนี้ยปุ๊บ มันจะเข้าไปข้างหน้าไม่ได้เลยซอยมันจะแคบ บวกกับเก้าอี้เขาตั้งเร็วครับเก้าอี้เขาตั้งเร็วทางนู้นจะปิดหมดเลย รถก็ต้องเข้าไปยัดกันอยู่นี้หมดในนี้หมดนะครับ ตอนนี้น้องก็เก็บของแล้วนะน้องนุ่นขึ้นไปรอบนรถบ้านนะครับเพราะว่าน้องเขาถามทีมงานแล้วว่ามีใครมารอไหมปรากฏว่าชาวบ้านเขาก็กลับกันเร็วนะครับ ว่าตรงนี้มันเข้าจากถนนใหญ่มา7 กิโลมันลึก นะครับลึก แล้วเราก็ต้องเดินทาง ไปอยุธยาก็ต้องมีเป็น100 กว่าโลอะครับ170 โลตรงที่ผมจะพักอะแต่ถ้าไปตรง งานที่เสนาไม่รู้เท่าไหร่นะยังไม่ได้เช็ค ครับน้องก็คือเราไปรอบนรถบ้านแล้วผมก็รอโบกรถส่งน้องนะครับทุกคน ตอนนี้ก็โดนวางสนุกอยู่นะครับ ฝั่งนี้โดนวางสนุกอยู่ยังออกไม่ได้นะครับโดนวางสนุกอยู่ น้องไม้ วางสนุกอยู่นะครับปิดตุก ประมาณนี้นะเดี๋ยวรอ คนที่มาเก็บฉากกันอยู่ นี่มาดูเขาเก็บฉากด้วยกัน เก็บฉากก็ไม่ง่ายนะ เนี่ยดีวันนี้ไม่มีลมนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีลม เก็บเราต้องพับดีๆด้วยนะทุกคนเพราะเก็บเราพับไม่ดีมันจะยับยับแล้วก็จะขาด ครับมันเป็น ไวนิลนะครับโอ้แต่สีสวยอะทุกคนเดี๋ยวพี่โยก็มาโบก เอามาเคลียร์ทางนะครับเอาขยะส่งขยะแอบก่อน ตอนมาตะกี้พี่โยบอกไปละ เราเข้ามานู่นแล้วก็นู่นตรงป้ายนู่นนะครับแล้วก็เลี้ยวมาเพราะว่าด้านนี้มีร้านค้าหมดเลยนะครับเดี๋ยวเข้ามานี่ เลี้ยวเข้ามานี่ร้านค้าออกหมดแล้ว เราถอยตรงมาได้นะครับถอยตรงมาได้ ถอยตรงมาเลยถอยตรงมา ถอยตรงมา หักขวาก็ได้หักขวาแย่ไปนู่นก็ได้ หักขวาแย่ไปหน้าสนามก็ได้เดี๋ยวรอปิดตูด ไปเลย ยาวไป หักไปเลยหักไปเลย โอเค ได้อยู่ข้างหน้าก็ได้ ตรงนี้เดี๋ยวรถน้องก็ออกถอยออกมานี่สบายนะครับถอยยาวได้เลยรถบ้านเพราะรถบ้าน เดินหน้าเข้า ถอยยาวไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้พี่นุนำนะครับพี่นุนำวันนั้นที่ไปบ้านไปเล่นที่ พุทธบาทสระบุรีก็นำกันมานะพี่โยขับตามตูดมาแหละแต่ว่าบ้านพี่โยไกลนะครับก็เลยมาแยกเข้าตรง แยกหินกองอ่ะพี่โยแซงพี่นุมาก่อนนะครับแล้วพี่นุก็มาแซงคืนเพราะตอนนั้นก้มดู GPS อยู่หาทางเข้าไม่ถูก มันมีเข้าตรงมาก่อนตรงยาวเลยมาตรงยาวมาเลยไม่ต้องหัก ตรงยาวมาตรงยาวขวาหน่อย ขวาหน่อยขวาหน่อยแล้วก็ตรงไปเลยระวังถังน้ำอย่างเดียวตรงไปเลย ตรงไปตรงมาอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราออกทางนู้น ตรงไปครับตรงไปพี่ชายที่แสนดีวางสนุกน้องสาวอยู่ เอาหักมาค่อยๆถอยมาเด้อ มาตีมาหักมาหักมาครับหักมา มาเลยมายาวมาส่งมาตี มาเลยมาเลย แย่รถฟอร์ดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก <laughs> มาครับมายาวมา มาส่งมาส่งมา ซ้าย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  โอเค มาเลยครับมาเลยตรงยาวมาเลย หักขวาหักขวาขวา ขวาขวาเด้อขวา ขวาหน่อยขวาขวา โอเคตรง โอเคมาตรงมาเลย ตรงเลยตรงอย่างเดียว ตรงอย่างเดียวเลยครับตรงมา โอเคตรงมา ตรงไปเรื่อยตรงไปอีก เดี๋ยวซ้ายออกซ้ายเด้อ ประตูนู้นเด้อ ไป อ๋อพี่นุ้ยยังไม่ออก <laughs> พา ไปทำความรู้จัก เดี๋ยวพาไปดูความรู้จักกับพระเอกใหม่หน่อย วันนี้เขามีพระเอกใหม่มาครับนี่ พระเอกใหม่วันนี้ครับเขาจับจ้องกันอยู่วันนี้
ไม่ใช่ผม
<laughs>
จมูกเขาโด่ง
โอเคผมรีบตรงไปก่อนตรงไปก่อนลอกขวา โอเค อ๋อเขาบวตั้งขบวนไปด้วยกันนะครับเพราะว่าไปเปิดห้องด้วยกัน ไปจอดหน้าคันขาวได้พี่ต้อมออกขวา ค่อยๆไปเด้อ ตรงเลยเฮียตรงก่อน
จะไปกลับลำไหนอ่ะ
เดี๋ยวหัก ตรงไปอย่างเดียวอ่ะ ตรงไปหน้ารถบ้านเลย
แล้วบอลผมอยู่ไหนเนี่ย
นั่นไงปัญหาคือ ขวัญใจ ลูกอ่างทองสวัสดีครับเดี๋ยวส่งโทรศัพท์แป๊บนึงเดี๋ยวมาหา
ไปเลย
เมฆขวัญใจ ลูกอ่างทอง นี่เกลุงหลังมากวันนี้ทรงผมเปิดสการ์ดมาก ไปนอนไหนกันวันนี้เป็นยี่หวาพาจนฉากสุดท้าย
ยี่หวาอะไรน้อยหน่า
น้อยหน่าทุย น้อยหน่าฮาฉากสุดท้ายวันนี้
หรือเปล่าคะ
ลุงลัง
ดูปลอมหรือเปล่าเนี่ย
ไปหาไปหรอกปะโอเคบ๊ายบาย ขวาเลยขวาเลยพี่นนท์ตรงเลย ออกขวาครับ ทางสุดๆขับระวังเด้อทางมันสุด ไว้กี่ แบบอยู่นี่ทุกคนครับตอนนี้ก็ตั้งขบวนท้องหมดแล้วโอ้รถผมไม่ได้ล้างเลยผมล้างครึ่งท่อนนะทุกคนล้างแต่ข้างหน้าเพราะว่าฝนยังตกอยู่ ล้างแล้วก็ <laughs> ล้างแล้วก็เช็ดกระจกให้มันสะอาดก่อนแล้วก็ภายในสะอาดนะครับแต่ภายนอกจะดูสกปรกสกมกสักหน่อยนึงเพราะว่าเราเจอแต่ฝนนะครับ ผมเจอฝนทุกวันนะหยุดไป2 วันที่บ้านก็ฝนตก ข้างในเอาของออกหมดแล้ว วันนี้ขับมารีบมากอะรถโยก โดนลมข้างในเสื้อผ้าปลิวตกจากราวหมดเลย ครับตอนนี้น้องๆก็มารอกันหมดแล้วตั้งขบวนไปด้วยกันนะครับเพราะว่า ไปที่พักเดียวกันนะเขาจะ ไม่รู้ไปพักที่ไหนกันไปกันแล้ว หนาวไหมพ่อ
เจอกัน
เจอกันสั่นแล้วเนี่ย พรุ่งนี้เสนานะพ่อ
ใช่พรุ่งนี้เสนา
เสนาแล้ว
ไปไหมพรุ่งนี้
ไปจ้ะ
โอเคเจอ
ยาวเลยครับอยู่ยาวเลย
โอเคเจอกัน
เสนาแล้วก็หยุดวันหนึ่งแล้วก็ไปพิจิตร
น้องๆ
ไปละรอส่ง รอพระเอก จ้าสวัสดีครับพระเอก
ครับ
โอ้เราส่งไปก่อน มาแล้วนะพี่เบิร์ด108นำก่อนครับพี่เบิร์ด108 เต้นกับพี่เบิร์ด108นำก่อน โอเคไปนู่นแล้วไปเลย เอาใครออกก่อน เอาพี่แนทไปก่อน นี่กับแม่ไปก่อน มาแล้วนะครับลาทุกคนแล้ว ขวาครับขวายาว ให้นำก่อนนะ เอาพี่นุรถพี่เชนพี่เชนนำก่อน เดี๋ยวพี่โยก็จะตามน้องออกไปเลยนะครับทุกคนตามขบวนออกไปเลย เผื่อมีใครเป็นอะไรฉุกเฉินได้ช่วยกันได้นะครับ เอาใครไปก่อน ดูครับใครใหญ่คนนั้นไปก่อน <laughs> ใครใหญ่คนนั้นไปก่อน ไป รถนำขบวน นะครับไปเป็นขบวนครับมันมีอะไรได้ช่วยเหลือกันปลอดภัยครับพี่ต้อมปิดตูด พี่โยก็ปิดตูดพี่ต้อมอีกที บ๊ายบาย นี่พลังนุ่นเนตไปแล้วทุกคนอย่าลืมนะกลุ่มปิดนะ จะได้ทำโครงการนี้ให้จบสมบูรณ์นะครับ ไปทุกคน เสร็จแล้วนะโยจะตามไปแล้ว รีบตามไปนะทุกคนช้าไม่ได้นะครับช้าเราจะโดนทิ้งนะครับ มันขับรถไกลไม่ไหวโอเคครับสวัสดีครับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้าขอบคุณที่ทุกคนที่ชอบคลิปล้อหมุนนะแล้วก็สนับสนุนการเดินทางของผมในทุกคลิปแล้วก็กดเข้ามากดไลค์กดแชร์กดดูคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย